กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็จะมาไม่ใช่ spoil หรอกนะ ว่าผมห่างหายไปนานก็ผมอะทำคลิป short เยอะไปหน่อย ใช่ไหมไอ้เอ้ยยังไม่บอกชื่อนะใช่ไหม ให้เหลืองแน่นอนครับ เพราะว่าพวกเราผ่านหายนะมาเยอะมาก แต่ถึงว่ามันจะน้อยแต่ คนสร้างทำนานมากเลยนะ ผมเป็นพยานให้ โอ้ใช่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  ว่า ผมแล้วก็มาเริ่มกันเลย Let's go ในเมืองเก่าแห่งหนึ่ง ที่เราเห็นมาหลาย EP แล้วก็เข้าไปเริ่มกันเลย มีศัตรูคนใหม่ กำลังจะมาแก้แค้นในพวกนั้นที่ทำลูกน้องเขาพัง นั่นก็คือไอ้ม่วง แล้วเขาก็จะไปจากกัน โยโยโยเย้เฮ้ย พี่เจออะไรนั่นน่ะเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเออ ตู้ม เฮ้ยเฮ้ย ตายซะ ตาย ฉันคือพระเจ้าจะมาช่วยพวกเขา ฉันจะพานายไปเป็นมิติแรกมา เฮ้ยเขาตายแล้ว เอ้าอยู่ไหนเนี่ยเป็นไง นายมาถึงที่แล้วงั้นเข้าไปในประตูมิติกัน ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ผมจะตั้งชื่อซีรีส์แล้วว่า การ เข้า จักรวาลแห่งหายนะ นะใช่ตั้งชื่อได้โง่มากเลย เฮ้ยโยโยโย ถึงผมจะเป็นพระเจ้าแต่ผมเหมือนคนดูของไอ้ส้มเลยอ่ะ โคตรเหมือน กับไอ้กรีนซุดไอ้ตัวนั้นอะที่มันเป็นคริสตัลอะ จำไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่กลับมาอีกแล้วนะครับผมอยู่กับส้มนักเดทแล้วผมก็จะมาให้ดูกัน ที่ไอ้ โอเคดูเลย ว้าว สุดแล้วก็นี่เลยครับไอ้กรีนซุดต่อไปไอ้หุ่นยนต์ของไอ้ส้ม ไอ้ก็นี่เลยครับเป็นตามนี้เลย แต่ถ้าดูเสร็จแล้วเราต้องกดไลค์กดติดตามเพื่อจะไม่ได้ พลาดคลิปรับชม เอ้ย จะบทไม่ได้พูดไงนะ ผมอยากไปกับพวกเขาทำไมผมไม่อยากเป็นสีส้มแล้วผมอยากเป็นสีเหลืองผมจะไป เฮ้ย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ไปกัน ผู้สร้าง นายไม่ได้ทำซีซั่นมาหลายซีซั่นแล้วนะ ถึงเวลาทำซีซั่นบ้างแล้ว ปีหน้าแล้วกันนะ เฮ้ยโย่ What's up bro? ฉันรู้ ฉันสามารถทำให้มันไปถึงปีหน้าได้ด้วย พอแล้ว พอแล้ว จับไม่ได้แล้ว นี่ แอปกดรัวผม รีบๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ช่วยผมด้วยนะ แอปกดรัว ไอ้เฉียง ไป เอ้ย เอ้ย โยโย่ ลืม ลืม โอเค เรียบร้อย เดินไปเลย เดินไป รีบเดินไป เดิน วิ่ง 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 What? บันทึกอยู่ ไป ไปให้ไกล ไปให้ไกล มันก็ไปไกล ไกลมากเกินไป อ่ะ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ โอ้โห แปดเลย 20 พอดี งั้น คลิปอะไรนะ โอเค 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 ฮะ จริง ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ไป